มุกเป็นคนที่ช่างเลือกมากค่ะ ต้องได้ลองก่อนถึงจะกล้าพูด มุกเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เลบิน่าเนี่ยก็เพราะว่าลองทานแล้วมุกก็ชอบมาก เพราะสุขภาพคือเรื่องสำคัญของมุก นี่เลยค่ะเรบิน่าคอลลาเจนเจลลี่นวัตกรรมใหม่ของคนรักสุขภาพ กินง่ายไม่ต้องชง แค่ฉีกแกะซองกินได้เลย สารสกัดของเขาเนี่ยก็นำเข้าพรีเมียม และมีใบรับรองที่ได้มาตรฐาน ยิ่งทำให้มุกมั่นใจในเรบิน่า มี 2 สูตรค่ะ พีชผิวใส นุ่ม ชุ่มชื่น มีเซรามายคอลลาเจน 3 ชนิด วิตามินซีสูง วิตามิน B บำรุงผิวเล็บผม เมลอน ลดริ้วรอย ชะลอวัย SOD จากเมลอนฝรั่งเศส ช่วยต้านอนุมูลอิสระ คอลลาเจน 3 ชนิด วิตามินซีสูง วิตามิน B บำรุงผิว เล็บผม กินง่ายทั้งสองเลย แคลน้อย น้ำตาล 0%อร่อยเหมือนทานขนม รักเลยค่ะ หาซื้อกันได้แล้วนะคะ ตามไลน์นี้เลยค่ะ @rebina ต้องมีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ หรือติดตามเรบิน่าเพิ่มเติมได้ทางนี้เลยค่ะ